ปี 2026 นี้ GWM กลับมาสร้างความตื่นเต้นให้วงการรถยนต์อีกครั้งด้วยการเปิดตัว Haval Raptor รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV สายพันธุ์แกร่งที่ผสมผสานความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเข้ากับจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยอย่างลงตัว รถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่ขับในเมืองเท่านั้น แต่ยังพร้อมเผชิญทุกเส้นทางทั้งทางเรียบทางขรุขระหรือแม้แต่เส้นทางออฟโรดสุดโหด GWM ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเข้าใจความต้องการของคนรักการเดินทางที่อยากได้ทั้งความหรู ความแรงและความมั่นใจในทุกการขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Haval Raptor 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความแข็งแกร่งและเท่ในแบบรถ SUV ยุคใหม่ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมที่ดูบึกบึนและสื่อถึงพลังอย่างชัดเจน เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบ Full Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดและดีไซน์ทันสมัย ไฟ DRL แบบ Daytime Running Light ถูกจัดวางในแนวตั้งเพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใคร กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติและเพิ่มมุมปะทะเพื่อรองรับการขับบนเส้นทางที่สมบุกสมบัน ด้านข้างของรถดูมีความล่ำและสมส่วน เส้นสายคมเข้มตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังให้ความรู้สึกแข็งแรงและพร้อมลุยตลอดเวลา ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ของรถ SUV ที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์เส้นหลังคาทรงเหลี่ยมและคิ้วข้างประตูสีดำด้านช่วยเสริมความดุดัน ส่วนด้านท้ายของรถก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมแบบเลดที่ออกแบบให้ต่อเนื่องกันให้ความรู้สึกเหมือนรถออฟโรดยุคใหม่ที่ผสมระหว่างเทคโนโลยีกับพลังอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Haval Raptor 2026 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและใช้งานได้จริงในเวลาเดียวกัน วัสดุที่ใช้เน้นความพรีเมียมเช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงพื้นผิวแบบ soft touch และการตัดเย็บแบบสองสีที่ให้ความรู้สึกหรูแต่ยังคงความดิบของรถลุย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่คู่แบบดิจิทัล หน้าจอหลักกลางขนาด 14.6 นิ้ว และหน้าปัดคนขับขนาด 12.3 นิ้วที่ให้ข้อมูลครบทุกการขับขี่ ระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดของ GWM รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำก็ถูกติดตั้งมาให้ เพิ่มอรรถรสในการเดินทางได้อย่างยอดเยี่ยม เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับแยก 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระเมื่อเดินทางไกลหรือออกทริปสุดสัปดาห์ ในส่วนของขุมพลัง GWM Haval Raptor 2026 มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาให้แรงและประหยัดยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า 300 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 530 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับรถ SUV ในคลาสนี้การเร่งแซงทำได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็วในทุกย่านความเร็ว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยให้สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ 110 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องพึ่งน้ำมันตลอดเวลา ระบบชาร์จไฟรองรับทั้งแบบ AC และ DC Fast Charging ช่วยให้การชาร์จเต็มภายในเวลาประมาณ 35 นาทีสำหรับการชาร์จเร็ว ซึ่งสะดวกและเหมาะกับยุคที่ต้องการความคล่องตัวสูง Haval Raptor ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ AWD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 รูปแบบทั้งโหมดเมืองโหมดสปอร์ตโหมดประหยัดโหมดโคลนโหมดหิมะโหมดทรายและโหมดหินระบบนี้ช่วยให้รถสามารถขับได้อย่างมั่นใจแม้ในเส้นทางที่ยากลำบาก โดยระบบจะปรับแรงบิดและแรงขับไปยังล้อแต่ละข้างอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Haval Raptor 2026 รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง GWM Intelligent Safety Suite เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนการชนด้านหน้า FCW ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA และระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบจอดอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในเมืองอย่างมาก ความโดดเด่นอีกอย่างคือการออกแบบให้ Raptor มีบุคลิกแบบ Urban Off-Roader ที่ผสมความหรูแบบยุโรปกับความแข็งแรงแบบรถออฟโรดจากออสเตรเลียเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งระบบการสะเทือนแบบอิสระทั้ง 4 ล้อที่ปรับจูนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลบนถนนเรียบ และมั่นคงในเส้นทางขรุขระ Haval Raptor 2026 ยังใส่ใจเรื่องความเงียบและความสบายของผู้โดยสารภายในห้องโดยสาร ด้วยการใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคัน เพิ่มความหนาของกระจกและระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้แม้จะเป็นรถออฟโรดก็ยังให้ความรู้สึกหรูหราและผ่อนคลายได้อย่างเหนือระดับ อีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้คือเทคโนโลยีเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน GWM App ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถสั่งสตาร์ทรถล็อกปลดล็อกประตูหรือแม้แต่ตั้งเวลาชาร์จแบตเตอรี่ได้จากระยะไกล เพิ่มความสะดวกสบายในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว Haval Raptor 2026 คือรถ SUV ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราความแรงความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาเข้าถึงได้ มันคือรถที่สะท้อนตัวตนของคนที่รักอิสระ ชอบความท้าทายและอยากได้รถที่พร้อมไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือต่างจังหวัด ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกทริปไกลๆ Raptor ก็พร้อมพาคุณไปทุกจุดหมายอย่างมั่นใจและมีสไตล์ นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของ GWM ที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างรถยนต์คุณภาพระดับโลกที่สามารถแข่งขันกับแบรนด์ญี่ปุ่นและยุโรปได้อย่างสมศักดิ์ศรี Haval Raptor 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์คันหนึ่งแต่เป็น สัญลักษณ์แห่งความแกร่งในยุคใหม่ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อรถ SUV ไปตลอดกาล